สวัสดียามเช้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด เขาวงพระจันทร์ เวลานี้ประมาณเก้าโมงแล้ว เรามาขึ้นเขาวงพระจันทร์กัน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับทุกคน แต่อันนี้ยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะ มันเป็นเหมือนว่าแค่ทางขึ้นเฉยๆ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เมื่อเพื่อนๆผ่านจุดแรกเมื่อกี้มายังไม่ใช่จุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้บันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือจุดเริ่มต้น ไอ้ที่ขึ้นมาตรงเมื่อกี้เป็นเหมือนว่าแค่เป็นส่งเฉยๆ นี่แต่ตรงนี้คือเป็นทางขึ้นแล้ว อ่า นี่คือทางขึ้นเขาวงพระจันทร์แล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นใช่ไหม เรามาดูกันเราตั้งใจว่าจะเดินสักสองชั่วโมงนะที่เนี้ย ตอนนี้อากาศร้อนมาก ไม่มีลมเลย แต่คนก็ไม่ได้เยอะมากครับตอนนี้ ถือว่าได้อยู่ ประมาณเก้าโมงเนาะ เราขึ้นกันสายๆ ขึ้นต้องผ่านตรงจุดขั้นแรกมาเมื่อกี้ก็มีเหมือนว่ามีของขายนะทุกคน พวกน้ำขนมยาดมยาดมมงหมวก ก็ถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็สามารถซื้อก่อนขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าเราขึ้นช่วงเช้าเนาะ มันร้อน มันจะเป็นขั้น อะไรเล็กๆ แต่ผมรู้สึกว่าขึ้นไปข้างบนมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่คุณลุง ก็มีนวดมีอะไรด้วยครับ หนทางอีกยาวไกล ห้าร้อยขั้นแล้วทุกคน มันไม่ได้เหนื่อยมาก มันร้อนอะ ขั้นมันเป็นขั้นซีเล็กๆครับทุกคน แต่มันร้อนอะ มันไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่ มันไม่มีลมเลย ในระหว่างทางเดินขึ้นมาก็มีอาหารขายเยอะฮะ มีข้าวด้วยทุกคนที่เนี่ย ไม่ไม่รู้ผมเห็นทางขวามีอ่ะ เขาเขียนมีมีข้าวขายอ่ะ แล้วของจิปาถะทั่วไป ถุงมือ น้ำหวาน น้ำแดง สปอนซง สปอนเซอร์ คุณป้าข้างหน้าเก่งมากเลย เดินขึ้น ฮ่า มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ก๋วยเตี๋ยวไอติมกะทิ อร่อยนะบอกก่อนครับบอก เดี๋ยวตอนลงค่อยว่ากัน ขั้นบันไดมันเริ่มนี่ทุกคน เริ่มสูงแล้ว เริ่มสูงแล้ว จริงๆมาที่เนี่ย เราเอาแค่หมวกมาก็ได้ ของกินมีเยอะมาก สามารถกินได้ตลอดเลย หนึ่งพันแล้วฮะตอนนี้ แต่ว่าแฟนผมนี่ <laughs> ไม่ไหวแล้วเพราะมันร้อน อากาศมันร้อนไม่มีลมเลย ไม่มีลมจริงอ่ะที่เนี่ย มันก็เดินสบายๆ แต่ผมว่าที่คนเหนื่อยกันเพราะว่าอากาศมันร้อนมากกว่า คือฝั่งนี้มันเป็นเขาใช่ไหม ลมก็ไม่เข้าเลย ส่วนฝั่งนี้โล่ง ไม่ได้เข้ามาก แต่โดยรวมแล้วอากาศร้อนแดดร้อน แต่ก็มันก็ไม่ได้มากมาย ก็ถ้าเตรียมตัวมาดีก็โอเคอยู่นะ ถ้าคนจะมา ค่อยๆขึ้นไปก็ได้ครับ ไม่ไม่มีใครมาเร่งเราที่นี่ พันห้าแล้วทุกคน ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราขึ้นมาพันห้าเราจะเห็นวิวงี้ เห็นไหมวิว นี่พระองค์ใหญ่ อันนี้ถึงครึ่งยัง ถึงครึ่งแล้วยังไม่ถึงอีกนิดนึงจะครึ่งนะไปลุยต่อ สบายขึ้นมาประมาณพันแปดพันเก้าเนี่ยทุกคนบันไดเริ่มชันแล้ว คือมันเริ่มขึ้นเขาแล้วไหมมันเริ่มชันแล้วถ้าเทียบกับตอนแรกที่ขึ้นมาตรงนี้ชันขั้นบันไดมันสูงขึ้น ขั้นนี้มันสูงขึ้น สูงขึ้นกว่าตอนเริ่มต้นอ่ะตอนเริ่มต้นมานิดเดียวเองแต่พอขึ้นมาตรงเนี้ยมันเริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่เริ่มกว้าง ก็เริ่มชันแล้ว ผมจะไม่ไหวแล้วพักหลายจุดหน่อย วิวข้างหลังสวยมากนะทุกคนดูดิ อ้าวมันไผ่บังแล้วคือตอนเมื่อกี้ไผ่มันไม่มีแล้วมันเห็นสวยมันเห็นวิวเห็นพระด้วยจะสองพันแล้วเรา นิดเดียว
ไม่ ร้อนด้วย
มันเหนื่อยแล้วก็ร้อนมากที่นี่ ไม่มีลมเลยผมพูดมีลมไม่รู้กี่รอบแล้วลมมันมีแต่ลมมันอ่อนๆนะทุกคน
เป็นลมเลยตอนนั้น
จะเป็นลมไหม สองพันแล้วทุกคนอีกนิดนึงสองพันแล้ว อีกพันเจ็ดเองสองพันแล้วทุกคน สู้สองพันขั้นแล้วอีกหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบขั้น สบายที่เนี่ย มีที่พักตลอดทาง แต่ลมไม่ค่อยมี
นี่กี่โมงแล้วครับเนี่ยสิบโมงปะ
สิบโมงยี่สิบครับ
โอ้โหพอดีอะลงไปถึงเที่ยง ทีม ไม่ใช่ครับอีกพันขั้นแล้วแล้วเราก็ไปอยู่ข้างบนสักครึ่งชั่วโมง <laughs> อย่าลงมาก็เที่ยงพอดี
ลง ผม คราวที่แล้วผมลงเร็ว
สามพันขั้นแล้วครับทุกคนตอนนี้ เราเดินมากี่นาทีแล้วพี่ หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีเหลืออีกเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้นนี่ทุกคนวิวตรงสามพันสวยมากเลย คุณดูดิ แต่มันไม่ค่อยเขียวนะ เออแต่มันสวยอะขึ้นมาข้างบนก็เริ่มมีลมหน่อยละที่เนี่ยขยะเยอะ ดูสิ ตามทางอะคนทิ้งอะ ไม่รู้ว่าจบเทศกาลแล้วเนี่ยจะมีคนมาเก็บหรือเปล่านะ ไม่รู้ถ้าใครมาก็ช่วยเก็บขยะของตัวเองลงไปทิ้งข้างล่างด้วยนะจ๊ะ อย่างที่ผมบอกไปว่าขึ้นมาเขาก็มีที่ทิ้งขยะให้อย่างเงี้ยครับทิ้งพวกขวดน้ำขยะอะไรจริงๆเราทิ้งให้เป็นที่เป็นทางดีกว่าเนาะ ไม่ใช่ไปทิ้งแบบ วิวข้างล่างไหมสวยมาก ของขายก็จะไม่ค่อยมีร้านนี้โค้กน้ำเปล่าอะไรหมดเลย ผมไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ยจะมีแบบของกินไหมนะเราก็ไม่ได้เตรียมมาเลยน่าจะมีน้ำเปล่าอยู่แหละเนาะ ทุกคน มาทุกคนนิดเดียวนิดเดียว เมื่อเราผ่านตรงนี้มาอีกนิดเดียวแล้ว เริ่มชันแล้วตรงเนี้ย เริ่มสูงแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดตลอดปีไหมแต่ถ้ามาช่วงฝนนะ สวยเลย มันน่าจะเขียวหมดเลยตรงนั้นนะ ไหม สีขาวขาวคือประตูสู่เขา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น จะถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นประตู สวรรค์ไหมเขาเรียกอย่างนี้ไหม เหงื่อโซกเลย ช่วงสุดท้ายชันมากช่วงแบบ ช่วงสองร้อยสุดท้ายอ่ะ ชัน ชันใช้ได้เลย แฟนผม <laughs> เหนื่อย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 เดี๋ยวไปพักข้างบนยาวๆเลยไม่รู้ว่ามีอะไรกินบ้าง หิวมากตอนนี้ น้ำหมดแล้วสองขวด ไป ในที่สุดนะทุกคน อู้ เราก็ถึงแล้ว ทางเข้า หลังจากที่เดินมาประมาณสองชั่วโมงได้ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ วิวข้างหลังสิสวยไหม สวยมาก อ๋อข้างบนเป็นอย่างนี้ข้างบนเป็นอย่างนี้ เบา ขึ้นมาข้างบนทุกคนก็ต้องมาเช็คอินที่จุดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็อะไรมาถ่ายรูป แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมี อ่าเจ้าแม่กวนอิมเรามาดูวิวข้างๆดีกว่า นี่ คนเห็นไหมข้างล่างตรงนี้คือพระที่เราขึ้นมา สูงอยู่นะ ข้างล่างเนี่ยคือพระที่เราขึ้นมาทุกคน แล้วก็วิวก็สวยแต่ป่ามันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่อ่ะที่เนี่ยแล้วก็มีถ้ำด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนไปไปดูกัน เราเราเตรียมเหรียญกันมา
กะจะมาหยอดเต็มที่เลย ไม่มีไม่ค่อยมีที่ให้หยอด
ไฮไลท์ของเขาวงพระจันทร์ที่ผมรู้สึกได้เนี่ยก็คือเหมือนว่าเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะทุกคนที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาก็ตั้งใจมาสักการะรอยพระพุทธบาทกัน อยู่ข้างไหนนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยมาอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มา เรียกเงินเรียกทองเนาะ เราเข้ามาตรงหลวงปู่ทวดเนี่ยทุกคน ข้างหลังจะเป็น จุดชมวิวนะ สวยมากเลยทุกคน ให้ทุกคนเดินเข้ามาข้างในอ่ะ นี่ดูสิ โอ้โล่งมากอ่ะ สวยมาก
อืม
จุดนู้นคือจุดที่เราขึ้นมา
สูงมาก
สวยอยู่นะ ถ้ามันเขียวกว่านี้น่าจะสวยกว่านี้มากเลย ขนาดนี้ยังสวยเลย ข้างๆของหอรอยพุทธบาทเนี่ยครับทุกคนก็มีทางลงถ้ำเนาะเราไปดูกันว่าในถ้ำมีอะไร ถ้ำแม่นางเกรดมณีศรีประจันเฮ้ยเป็นทางลงลงไปเลยอะทุกคน ไหนถ้ำอะโหเย็นมาก เย็นเลยอะ มันมีลิงอยู่ข้างในด้วย แม่เกดเนี่ย ก็จะมีคนมา บูชาสักการะกันเยอะ จุดไทย อากาศเย็นมากที่นี่ สวัสดีครับทุกคน